นำธูปปักบวงสรวงและเครื่องสังเวยต่างๆ
พาจารย์ขออ้างอิงถึงบารมีพระเดชพระคุณพระมงคลสิทธิการหลวงพ่อพูนอัตตรโข ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ระวจนังสาธุเมสุนันตุ มาทิสังทตระโตจะมหาราชาทิสาภาเคเตปินาจาภาคีนัสมิงวิรุณหโต จะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุ
ขอเป็นสิริมงคลต่อละครเรื่องเจ้าหญิงพิกุลทองให้เป็นผลสำเร็จเป็นมหามงคลต่อผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับการแสดงนักแสดงทุกท่านรวมถึงเป็นบทโทรทัศน์ของแก้วกัลยาณีนี้ให้บังเกิดผลสำเร็จดังจิตอธิษฐาน ประสาทสรรพกิจวิทยาวิชาการทางด้านนักแสดงให้แก่เราว่าตามนะโมอันว่านมัสการ มือข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้ว
คนเดี๋ยวได้เป็นพรีเซนเตอร์เจ้าจิงจานะ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอพี่ต่อยถ่ายสัก3ม้วนหน่อยครับ โบมโบม โบมควรจะเอากล้วยอะโบม
อยากกินไข่ค่ะ มะยมขนุนเฟื่องฟูและไข่ค่ะ เราสูตรเดียวกันค่ะกับคุณต้องพี่ปานี่ไข่จะหมดลูกแล้วค่ะ ชมชิมค่ะ ชิมไม่ทั่ว อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ต้องกินมันเอามันก็ว่ามันเปรี้ยวนี่มีรสชาติหลายรสชาติ
นี่ทองหยอดด้วย
น้อยไปอ่ะน้อยไปอ่ะ
เป็นไงครับเป็นนางเอกค่ะ
แต่ว่าตัวจริงอ่ะเป็นคนดีเป็นพี่น้องกันตัวจริงอ่ะเป็นคนดีเป็นพี่น้องกัน
ไปก่อน ไปก่อนอย่าไป